ตามที่มติคณะรัฐมนตรี โดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยการเสนอขอจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง ได้อนุมัติโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยให้การสนับสนุนค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองและนักเรียน ด้วยการจ่ายเงินเยียวยานักเรียนจำนวนคนละ สองพัน บาท ต่อนักเรียน หนึ่ง คน เช่น หากผู้ปกครองมีบุตรหลานเรียนอยู่ในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน สาม คน ก็จะได้รับเงินรวม หกพัน บาท ในการนี้กระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการรับเงินเยียวยา โดยให้ผู้ปกครองใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดในด้านการศึกษาของครัวเรือน ทั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการรับเงินเยียวยาแก่ผู้ปกครองนักเรียน โดยเน้นย้ำให้สถานศึกษาจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองโดยเร็ว เพื่อให้ผู้ปกครองได้นำไปใช้จ่ายเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า
โครงการช่วยเหลือเยียวยาผู้ปกครองนักเรียนจำนวน สองพัน บาท มีประโยชน์สำหรับผู้ปกครองและตัวนักเรียนจริงๆ
ว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งครับสำหรับ การที่ช่วยประชาชนในช่วงนี้ครับ
สามารถนำไปแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย ในการเรียนออนไลน์ของนักเรียนได้
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็จะไปใช้ซื้ออุปกรณ์ให้น้องค่ะ
ก็ถือว่าโอเคค่ะครูเพราะว่าเดี๋ยวไปซื้อเครื่องปริ้นให้ลูก
เงินที่หนูได้หนูจะเอาไปใช้ในด้านการเรียน เพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ค่ะ
ดีใจค่ะที่หนูได้เงินสองพันเพราะว่าหนูจะเอาไปเก็บเข้าธนาคารไว้ใช้ยามอนาคตค่ะ พันบาทนี้ผมจะเอาไปใช้ในด้านการเรียนครับ